ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เรียนทุกท่านคะสำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลและนวัตกรรมค่ะนะคะ เราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ใช่ไหมคะ ที่ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมีความสำคัญกับทุกๆเรื่องในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยค่ะ เราจะพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัล แล้วก็อุตสาหกรรมในยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะนำผู้เรียนไปสู่เรื่องของนวัตกรรม และการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในองค์กรหรือธุรกิจของเรานะคะ แล้วก็จะแนะนำเรื่องของ Tech Startup นะคะ เทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถมาเปลี่ยนโลกหรือเปลี่ยนความคิดของเราได้ค่ะนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะพูดถึงเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ หรือ Digital Economy ค่ะนะคะ ก็ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรับเปลี่ยนบทบาทชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ เช่นเดียวกับในของระดับประเทศนะคะ สามารถที่จะเป็นตัวกลไกในการขับเคลื่อนประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นเราถือว่าเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นยุคของเอ่อที่กระทรวง ดี อี หรือกระทรวงเศรษฐกิจ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยค่ะ นำเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยมาเป็นจุดยุทธศาสตร์หรือยุทธศาสตร์สำคัญเลยในการที่จะใช้ในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ระบบเศรษฐกิจใหม่นะคะ โดยที่นำเทคโนโลยีเนี่ยค่ะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มผลผลิตนะคะ เพิ่มผลงาน อีกทั้งช่วยในการลดต้นทุนการผลิตได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลดระยะเวลานะคะ ทำให้ขั้นตอนการผลิตเนี่ยกระชับลงนะคะ แล้วก็ใช้เวลาใช้ทรัพยากรน้อยลงด้วยนะคะ ประหยัดต้นทุนนะคะ แต่ว่าที่สำคัญคือเพิ่มมูลค่านะคะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัว Product หรือตัวสินค้าและบริการของเราที่มากขึ้นค่ะนะคะ ทำให้ลูกค้าประทับใจมากขึ้นนะคะนะคะ สำหรับตอนนี้เนี่ยกระทรวง ดี อี เนี่ยค่ะ มีความเห็นความสำคัญของเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ทำการสร้างโครงการขึ้นมาใหม่ๆนะคะ ซึ่งโครงการระดับประเทศเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ ระดับแรกเลยเนี่ย ซึ่งเน้นในเรื่องของหรือให้การสนับสนุนในเรื่องของ เอส เอ็ม อี ไทยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมที่มีความคิดในการที่จะทำ เอส เอ็ม อี Startup ขึ้นมาเนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเลยที่ว่าประเทศเรากำลังให้การสนับสนุนด้าน เอส เอ็ม อี เต็มที่นะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการสำหรับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่เป็นสัดส่วนเยอะมากนะคะ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ประกอบการทั้งหมดทั่วประเทศก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นประเทศชาติก็ให้การสนับสนุนด้าน เอส เอ็ม อี เต็มที่นะคะ อีกทั้งยังคงส่งเสริมเรื่อง Tech Startup ด้วยนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยค่ะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจประเทศนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของในเรื่องของช่วยในการแข่งขันนะคะ ทำให้เทคโนโลยีเนี่ยช่วยพัฒนาประเทศได้ นะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของโครงการนะคะที่จะยกระดับพื้นที่พิเศษนะคะสู่ Smart City คำว่า Smart City ก็คือเป็นเหมือนกับเมืองอะค่ะที่มีความอัจฉริยะ อัจฉริยะในที่นี้หมายถึงว่าสามารถส่งเสริมให้เมืองหรือระดับจังหวัดเนี่ยค่ะเป็นเหมือนกับทำอะไรที่เป็นลักษณะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนมีระบบ automation มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตของเรานะคะมีจะเห็นว่านำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารงานในระดับจังหวัดที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเป็นจุดที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวเพราะว่าจังหวัดกรุงเทพเออโทษทีค่ะ จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะคะ อีกโครงการหนึ่งก็เป็นโครงการ Open Platform นะคะ ซึ่ง Open Platform เนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่เน้นทางด้านการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยทั้ง สี่ โครงการหลักเนี่ยค่ะเป็นโครงการที่ในระดับประเทศแล้วก็ส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจดิจิทัลเลยนะคะสำหรับเนื้อหาถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ หรือที่เราเรียกว่า Industry สี่จุดศูนย์ นะคะ ซึ่งเป็นยุคของปัจจุบันเนี่ยค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นเรื่องของการใช้ศักยภาพทางดิจิทัลนะคะ ที่เราเรียกว่า Digitization ตรงนี้เนี่ยถือว่าเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการบริหารงาน หรือว่าในการดำเนินงานทางธุรกิจ หรือในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ อีกทั้งเป็นเรื่องของการศึกษา Internet of การสื่อสารทางด้าน Internet of Things นะคะ หรือ ไอ โอ ที ที่เราได้ยินกันมากขึ้นในยุคปัจจุบัน ไอ โอ ที เนี่ยจะเน้นเรื่องของพวกเซ็นเซอร์ หรือว่าพวก automation ต่างๆนะคะ กับอุปกรณ์ที่สามารถทำให้อุปกรณ์ขนาดเล็กเนี่ยมีการตรวจจับหรือจับสัญญาณอะไรต่างๆได้อัตโนมัตินะคะ ทำให้เราใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล หรือที่เราเรียกว่า Big Data ข้อมูลขนาดใหญ่ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ค่ะ เมื่อข้อมูลขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะ คอมพิวเตอร์ก็จะมีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนขนาดใหญ่นี้ได้มากนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ โดยที่เน้นถ้าเป็นในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็จะเน้นข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของการผลิต เรื่องของโลจิสติก การขายนะคะ วิเคราะห์ต้นทุนกำไรได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะคะ เราเน้นในเรื่องของการผลิต Product หรือผลิตภัณฑ์ที่มีความเฉพาะสำหรับบุคคลได้นะคะ คือตัวโรงงานต่างๆเนี่ย คือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการที่จะวิเคราะห์ได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้จะเหมาะกับกลุ่มบุคคลประเภทไหนนะคะ สามารถที่จะใช้ข้อมูลจำนวนมากนะคะ วิเคราะห์ความต้องการของคนนะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำให้การผลิตเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นนะคะ ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนนะคะ ผลิตได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ และก็เน้นว่าคุณภาพดีด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราลองมาดูกันว่าในเรื่องของกว่าจะมาเป็นยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยค่ะนะคะในกระบวนการพัฒนาอุตสาหกรรมตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าในอดีตนะคะประมาณสัก สองร้อย กว่าปีมาแล้วเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ถ้าจะเรียกว่าเป็นยุคอุตสาหกรรม หนึ่งจุดศูนย์ เลยเนี่ยก็จะเริ่มที่ยุคการใช้พลังงานไอน้ำค่ะนะคะยุคพลังงานไอน้ำหรือพวกเอ่อ water power หรือ steam power เนี่ยนะคะยุคนี้เนี่ยลองนึกถึงคนที่ชื่อเจมส์วัตต์เคยได้ยินไหมคะ เจมส์วัตต์เนี่ยเขาประดิษฐ์เครื่องจักรกลไอน้ำชิ้นแรกเลยนะคะ ซึ่งสมัยนานแล้วค่ะ คริสตศักราชประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคือยุคเริ่มแรกที่ว่าอุตสาหกรรมเริ่มผลิตมา จากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการพัฒนาในเรื่องของยุคพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเราเรียกว่ายุคอุตสาหกรรม สองจุดศูนย์ ค่ะนะคะ ในยุคพลังงานไฟฟ้าเนี่ยผู้ที่มีบทบาทในยุคนี้ก็คือโทมัส เอดิสันนะคะ โทมัส เอดิสันเนี่ยนำความรู้หรือว่าความคิดในเรื่องเกี่ยวกับการประดิษฐ์หลอดไฟนะคะ ในเรื่องของ electricity ขึ้นมา แล้วก็มีการก่อตั้งโรงงาน มีการผลิตกระแสไฟฟ้า ทำกระบวนการผลิตให้เป็น mass production คือผลิตในในกลุ่มใหญ่นะคะ แล้วก็มี assembly line มีสายการผลิตที่ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นยุคที่นานแล้วเช่นกันนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีก่อนนะคะ ซึ่งถัดมาเนี่ยก็จะเป็นยุคที่ สาม คือยุคคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ยุคนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์จะมาช่วยในเรื่องของการกระบวนการผลิตในโรงงานต่างๆ ที่ทำให้เป็นระบบ automation หรือระบบอัตโนมัตินะคะ ในยุคนี้เนี่ยอย่างเช่นที่บริษัท ไอ บี เอ็ม นะคะนำพวกเครื่อง Punch Card หรือว่าเครื่องเจาะรูต่างๆมาใช้นะคะ แล้วก็มาใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตนะคะ อย่างเช่นยังคงเอามาช่วยในเรื่องของ supply chain ก็ได้นะคะ เรื่องของโลจิสติกในกระบวนการขนส่งสินค้านะคะทำให้กระบวนการผลิตเนี่ยเป็นลักษณะแบบ lean ที่เราเรียกว่า lean production นะคะ ช่วงของอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ เนี่ยค่ะ เราถือว่านับตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ เราปรับเปลี่ยนนะเป็นลักษณะที่ว่านำ lean production เนี่ยต่อยอดออกไปค่ะนะคะ ต่อยอดเป็นลักษณะของการผลิตที่เราเรียกว่าเป็นแบบ Cyber Physical System นะคะ ก็คือยุคอุตสาหกรรมอัจฉริยะ แล้วก็สังคมดิจิทัลนะคะ ซึ่งนี่ก็คือในเรื่องของยุคปัจจุบันที่เราเรียกว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นั่นเองค่ะ